สวัสดีสุผู้สุคน ผมชื่อนายนุตพงษ์เกิดดาน ชั้นม หก มื้อนี้ขอเสนอภาษาถิ่นคำว่า เต็กไว้ เต็กไว้ หมายความว่า กดไว้
ตะลูด ตะลูด หมายความว่า สไลด์ ไถล
ตาตุมง ตาตุมง หมายความว่า ตาตุ่ม ตาตุ่ม
ขี้กาแล้ว หมายความว่า รักแร้
ซอดแจ้ง ซอดแจ้ง หมายความว่า ถึงเช้า
กว่าสิฮู้จักความ แปลว่า ยังเด็กไร้เดียงสา
ขว้างหัว แปลว่า ขว้างหรือปาใส่หัว
ขี้ฮ้าย แปลว่า ไม่สวย
ขี้กาเทอ หมายถึง เสลดหรือเสมหะ
กลางเดิน แปลว่า กลางสนาม
งิ่นเหล้า งิ่นเหล้า หมายความว่า รินเหล้า ขนคิงลุก ขนคิงลุก หมายความว่า ขนหัวลุก
เกิ่งกัน แปลว่า เท่ากัน
ขี้กระตึก ขี้กระตึก หมายถึง ขยาด
ขี้เดียด หมายถึง รังเกียจ
ขี้จ่ม แปลว่า ขี้บ่น
ขบหัวกัน แปลว่า ทะเลาะวิวาทกัน
ไง้ หมายความว่า ขุดคุ้ย ขอบคุณครับ